ค่ะ วันนี้พี่พรมาชวนเพื่อนๆทำแบบเบสิกง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ลักษณะนี้นะคะ พี่พรทำแบบสลับสีนะคะ เรามาดูริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ แบบนี้ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ เอาสีชมพูออกมาค่ะ สีขาวค่ะ ประกบสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็สีชมพูประกบสีขาวค่ะ สีขาวลอดกลางสีชมพูเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เอาสีชมพูเส้นที่สองเข้าไว้ตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญตามความต้องการค่ะ พับเก็บเหรียญได้เลยนะคะ ขวามาซ้ายค่ะ ล่างขึ้นบนค่ะ ซ้ายมาขวาค่ะ บนลงล่าง สอดเข้าตัวแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำเส้นสีชมพูค่ะ จากริบบิ้นเบียดไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ น้องจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทำทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เราได้ทั้งสี่กลีบแล้ว ทีนี้เราจะทำสีชมพูนะคะ พับสีขาวมาค่ะ จับริบบิ้นค่ะ เฉียงขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็หันริบบิ้นค่ะ คว่ำริบบิ้นเข้าหาตัวเอง แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้กลีบสีขาวนะคะ ก็จะดึงมาน้องจะเป็นกลีบลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ทำสีขาวค่ะ พับสีชมพูมาค่ะ จับริบบิ้นเฉียงขึ้นข้างบนค่ะ คว่ำริบบิ้นเข้าหาตัวเองค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ ทำสีชมพูค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปเฉียงขึ้นไปข้างบนค่ะ คว่ำริบบิ้นเข้าหาตัวเองค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็สอดเข้าใต้กลีบสีขาวค่ะ เส้นสีขาวค่ะ จับริบบิ้นเฉียงขึ้นไปข้างบนค่ะ คว่ำริบบิ้นเข้าหาตัวเอง ทำการหมุนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบสีชมพูค่ะ แล้วก็มาจัดแต่งกลีบดึงกลีบนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่จะตัดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดพี่พรก็จะตัดเป็นทรงโค้งนิดนึงค่ะ เพิ่มมิติให้กับดอกไม้นั่นเองนะคะ น้องก็จะมาลักษณะนี้ค่ะ อันนี้ไม่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ พี่พรก็จะตกแต่งเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราจะใส่ตรงไหนก็ได้ แล้วมีอันไหนเราก็ใส่ตรงนั้นนะคะ ถ้าจะตกแต่ง จะเป็นลูกปัด จะเป็นดอกไม้ลิซซิ่งแบบเล็กก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ ที่เรามีเราสามารถตกแต่งได้เลยค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบเบสิกง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่เนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ